อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พาน้องโอ๊คมา ฝึกเล่นตะกร้อ วันนี้พ่อไม่อยู่พ่อไปวิ่งแก๊ปนะลูกก็อยู่ เล่น สนามกับเพื่อนๆรุ่นพี่
ย่า
อ่ะดู ดูนักกีฬารุ่นจิ๋วไปก่อนนะคะ ไม่ไม่อัดอัดวิดีโอเล่นได้เลย เล่นได้เลย แค่อัดวิดีโอ
โอเคอัดวิดีโอลง YouTube
ใช่ใช่ลง YouTube เฉยๆ
ลง YouTube เฉย
ใช่ อันนี้เป็นรุ่นพี่นะคะ รุ่นพี่เล่นกับน้องๆ อ่า ถ้าพี่เหนื่อยพักก่อนนะครับ อ่า อันนี้นักกีฬารุ่นจิ๋วมาแล้วครับ
ๆ
เป็นไงนักกีฬา นักกีฬาตะกร้อสัมภาษณ์หน่อย นักกีฬาครับ เหนื่อยไหมครับ นักกีฬา
เอาไปเอาไปลง
เหนื่อยไหมเอ่ย
เออยา เราจะบอกว่า
ไม่ตอบไม่ตอบอ่ะยิงยิงยิงนักกีฬายิงครับ นักกีฬายิง
เฮ้ย
อ่ะอ่ะตอนนี้ก็วอร์มวอร์มรอพี่ๆเขาไปก่อน
ไม่ทัน
อ้าวเลย
กูรู้ว่ามึงโดนต่อยสามสิบที หรือว่าหนึ่ง
เอ้ยเตะไปไหนอ่ะ รับไม่ได้อ่ะอ้าววิ่งค่ะวิ่ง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 อ่า อ้าวไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยอย่าไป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  นักกีฬากลับบ้านได้หรือยังครับ
มันหายไปก่อนไหม แต่ฉันออกยังไงฉันต้อง
โอ้ย
ภาพนี้ด้วย จะไม่มีใครถ่ายรูป
อย่าเตะไปสนามใหญ่สิลูกสนามใหญ่มี
ไม่ได้นะ
อ่าลุงลุงอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับ อ่า พักเหนื่อยก่อนก็ได้นะ
อย่าลบ
พักเหนื่อยก่อนก็ได้นะ
ไม่ลบ
ก็ประมาณนี้นะคะ เด็กน้อยก็เล่นสนุกสนานไปค่ะ ก็คือ เหนื่อยแล้วได้เหงื่อด้วยได้เหงื่อด้วย ก็ประมาณนี้ค่ะ เด็กเล่นเนาะ แบบเหมือนออกกำลังกายดีกว่า เล่นแต่โทรศัพท์เนาะก็ออกกำลังกายไป ได้เหงื่อไป วันนี้พ่อไม่มา น้องโอ๊คก็มากับแม่ มากับแม่เล่นกับเพื่อนๆพี่ๆเขา วันนี้ดูนักกีฬารุ่นจิ๋ว
ทำอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปวิดีโอน้องเอาไปสิไปสิ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่เคยเข้าไปดูป่ะ
ถ่ายเลย ไม่นะ
มีรูปน้องเยอะแยะมีคนเล่นในนี้ด้วย กระโดดเป็นกบแล้ว
เฮ้ยเหยียบดิกูจะกูจะลอยเป็นพระเจ้า ไอ้ไอ้ไก่ ทำทำอีกทีนึงทำทำอีกทีนึงจะได้ลอย เร็วๆมันขึ้นแล้วเนี่ยคนนึง
เด็กผู้ชายก็จะเล่นอะไรดื้อๆแข็งๆประมาณนี้
เออมามา จะลอยเป็นพระเจ้าได้แล้ว
โอ้ลงไม่บอกนะ
เนี่ยกูยืนกูยืนสอนไอ้ไอ้ไอ้ไก่อะไม่อยู่
เฮ้ยเตะส่งวะจะเล่นยังไงก็ได้ปะ
เตะด้วย
ใส่จังหวะเดียว
เอากี่จังหวะก็ได้แล้วแต่
เฮ้ยจังหวะเดียว
ไม่ไม่กี่จังหวะก็ได้ปะ
ใครใครตกจังหวะเป็นลิง
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นลิง เล่นเล่นฝึกไม่เอาเล่นฝึกไป ฝึกไปอะไรหรอก กี่จังหวะก็ได้อะ
โอ้โหพอหยุดนิ่งแล้วยุงก็เยอะครับพี่น้องโอ๊ยตายแล้วไม่ไหว กัดเจ็บด้วย ตอนนี้แม่อยากกลับบ้านแล้วไม่ไหวยุงเยอะ มาบริจาคเลือดให้ยุงแล้วค่ะเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ไหวนะแบบนี้ไข้เลือดออก อะไรอะ เล่นอะไร
ลีลาหน่อย